สวัสดีครับ ผมบ่าวบอลคนขอนแก่นครับ คลิปนี้ก็จะมาปล่อยว่าวครับ ปล่อยว่าวสองห้องตัวเดิมครับผม สองห้อง 2 เมตร 30 ครับ ตัวเดิมกับสนูทำมาใหม่ครับ ทำประกับใหม่ครับ ให้มันสั้นลง เพราะว่าก่อนหน้านี้มันหนักครับ ว่าวมันจะนิ่งครับ ก็เลยเอาออกนิดนึง เดี๋ยวผมจะเล่นหางบ้าง มันค่อยจะงามครับ ว่าวอีหางต้องเล่นหางนะครับ ตัวเดิมครับ สนูหวายครับ นี่ เดี๋ยวติดสนูกัน นี่ก็ได้ไฟมาใหม่ครับ เป็นไฟจักรยานนะครับ เดี๋ยวหากันเด้อ เป็นไฟติดจักรยานนะฮะ ครับ นี่ฮะ สีนี่แหละ ยังเบิดขึ้น เป็นสีขาวอย่างเดียวนี่แหละ โอเค เดี๋ยวติดตั้งสนูกับไฟก่อนครับ โอเค ติดไฟเรียบร้อยครับ ส่วนไฟผมก็จะติดไว้ข้างล่างนะครับ ก็จะหันหน้าไฟให้มันเข้าไปในบ้านผมนะครับ จะได้เห็นบ้านนะครับ โอเค ผมต้องย้ายเชือกก่อนครับ ปล่อยเชือกก่อนครับ โอเค การมาปล่อยว่าวคนเดียวต้องใจเย็นนะครับ ต้องค่อยๆปล่อยเชือกมานะครับ จะรีบร้อนไม่ได้นะครับ ทุกอย่างต้องพร้อมทีเดียวขึ้นจบนะครับ ไม่ใช่ว่ารีบร้อนแล้วเชือกของนั่นของนี่เฮ็ดว่าว่านั่นบ่นี่บ่ได้นะครับ ต้องใจเย็นเป็นหลักครับ โอเค พร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ เชือกของหางเอ้ย มาแล้วตัว ออกแล้ว ออกแล้ว หางยาว หางยาว โอ้ ลมแรง ลมแรง เดี๋ยวปล่อยเชือกสักครู่ครับ โอ้ ดึง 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 หัวค่ำลมมันยังบ่ได้แฮงครับ ปานใดครับ ลมยังบ่เสมอนะ โอเค สักครู่ครับ โอเค ติดลมแล้ว ได้ผลครับ เกาหัวออกหน่อยนึงครับ เล่นหางแล้ว เราประกับออกนิดนึงครับ มันหนาไปแล้วก็เราออกให้มันเบาขึ้นนิดนึงครับ ว่าวจะเล่นหางครับ โอ้ ลมแฮง เดี๋ยวเปิดเชือกก่อนครับ โอ้ เคยเล่นแฮงนะว่าหางไหม คันเล่นหางแฮงๆกว้างๆอันตรายครับ มันเสี่ยงหมุนครับ ช่วงลมตกนี่สิหมุนได้เด้นี่ เว้ยเนาะ ก็เรียบร้อยครับ เมื่อกี้อาการเบาหัวครับ มันเล่นหางแฮงเกินครับ ผมก็เลยเอาลงย้ายไฟขึ้นไปข้างบนหัวครับ เพราะว่าไฟค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึง แล้วก็เอาไฟเล็กใส่ล่างครับ ทีนี้ก็เล่นหางเบาขึ้นครับ เบาลงครับ ขึ้นสูงครับ อีกดวงหนึ่งก็คุณพ่อมาปล่อยก่อนครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ไฟนะครับเนี่ยละ โอ้ย ไม่เห็นแล้วครับ ไม่เห็นแล้ว กล้องผมไม่เห็นละ โอเคครับ วันนี้ก็วันที่ 21 ธันวาครับ ลมดีครับผม